มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลวังตะเคียนที่ฉะเชิงเทราเป็นรถบรรทุกปูนพุ่งชนแบรีเออร์แล้วคนที่อยู่ในรถเนี่ยเป็นครอบครัวพ่อแม่แล้วก็ลูกเจ็บสาหัสเลยลูกเล็กสุดอายุแค่ขวบเดียวเท่านั้นค่ะนี่คุณผู้ชมเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งให้ความช่วยเหลือนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเทราค่ะไปถึงจุดเกิดเหตุคือถนนสายฉะเชิงเทราสุวินทวงศ์นะคะอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าหลังได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถบรรทุกปูนพุ่งชนแบรีเออร์ข้างทางอย่างแรงมีคนเจ็บสี่คนเป็นครอบครัวนี่แหละพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนทั้งสี่คนเนี่ยกระเด็นทะลุกระจกออกมาอยู่ที่ถนนคนขับรถที่เป็นพ่อชื่อว่านายสุรเดชอายุสามสิบสี่ปีอาการสาหัสตอนนั้นไม่ได้สติค่ะคนเป็นแม่นางสาวภักสุดาอายุสามสิบห้าปีมีบาดแผลที่ศีรษะส่วนลูกชายสองคนคนโตหกขวบมีแผลขนาดใหญ่ที่ศีรษะน้องชักไม่ได้สติเช่นกันส่วนคนเล็กนะคุณผู้ชมหนึ่งขวบหนึ่งเดือนเท่านั้นมีสภาพคือที่ศีรษะบวมแล้วก็ตาบวมเจ้าหน้าที่ก็เร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
สอบถามเมียคนขับบอกว่าเธอผัวแล้วก็ลูกๆอีกสองคนเนี่ยรวมสี่ชีวิตนะเดินทางมาจากพนัสนิคมชลบุรีครับกำลังจะไปแก่งคอยสระบุรีพอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยตัวผัวเธอได้ชะลอรถเตรียมจะเข้าเลนขวาเข้าถนนเลี่ยงเมืองครับแต่ท้ายรถเนี่ยมันลื่นไถลฝนตกด้วยคุณปุ้ม
อืม
รถก็เลยหมุนครับเสียหลักพุ่งชนกับแบรีเออร์ข้างทางอย่างแรงจนทุกคนเนี่ยกระเด็นออกมาจากรถอ่ะคือทะลุกระจกเลยอ่ะ
ค่ะ
พ่อแม่และลูกอีกสองคนทะลุกระจกออกมา นอนกองอยู่กลางถนนแบบนี้ครับส่วนตัวรถเสียหลักไปขวางถนนสามช่องจราจรเคราะห์ดีไม่มีรถวิ่งมาชนซ้ำ
อืม
ชาวบ้านบอกว่าจุดนี้รถลื่นไถลชนขอบทางบ่อยครั้งหลังฝนตกลงมาครับ
โอ้
อืม
ก็เรียกว่าเจ็บสาหัสทั้งครอบครัวยังไงก็ขอให้ทั้งสี่คนอาการปลอดภัยโดยเร็วนะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ